แต่คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะจะเป็นค้อนนะคะ เป็นสีดำแล้วก็มีหนามนะคะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย เอาไว้ติดที่หลังของเราแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยแจกได้กันทั้งหมด 2,500 ชิ้นค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะปะลิงก์มาให้ใต้คลิปนี้นะคะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยวิธีการรับของฟรีนะคะนี่เลยปุ่มฟรี GC นะคะวิธีการรับเนี่ยจะมี quest ด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างนะอันแรกเนี่ยเรานะคะจะต้องจอยกลุ่มของเขาค่ะ ซึ่งกลุ่มของเขานะคะจะเป็นกลุ่มนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับกลุ่มของเขานะคะจะเป็นกลุ่มนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะปะลิงก์กลุ่มของเขาเนี่ยให้ใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ แล้วก็ quest ต่อมานะคะเขาบอกให้เรานะคะ verify ค่ะ เป็น TWITTER ของเรานั่นเองนะ วิธีการค่ะทุกคนอันดับแรกเนี่ยเรานะคะจะต้องไปที่ TWITTER ของเขาก่อนนะคะ โดยจะเป็น TWITTER อันนี้นั่นเองนะคะทุกคนเนี่ยจะต้องไปกดติดตามนะคะ TWITTER ของเขานั่นเองนะคะเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาชื่อของเรานะคะ ที่มันเป็นหลังแอดตรงนี้เนี่ยเอามานะคะแล้วก็เอามาใส่ในเกมนั่นเองค่ะ เป็นการ verify นั่นเองนะคะ ซึ่งการ verify เนี่ยทุกคนนะคะจะต้องมากดทางด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เป็นรูปนกนั่นเองนะ เสร็จแล้วเนี่ยเรานะคะจะต้องเอาชื่อของเราเนี่ยมาพิมพ์ใส่นะคะ ก็คือจะต้องพิมพ์นะคะเป็นแอดด้วยนะแล้วก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะคะ ต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะ ซึ่งของเรานะคะ verify เป็นที่เรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเองค่ะ เป็นสีเขียวๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเงื่อนไขที่3เนี่ยเป็นเงื่อนไขสุดท้ายนะคะ เราเนี่ยจะต้องเล่นเกมนี้นะคะให้ชนะเนี่ยทั้งหมด 20 ครั้งค่ะ หากว่าทำสำเร็จนะคะเราเป็น 2,000 คนได้เนี่ยก็สามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะก็เป็นประมาณนี้เลยนะไงเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ